สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LORDNINE Infinite Classic นั่นเอง วันนี้มาพบกับผม NutserX นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข้อเสนอดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำการเล่นเกมนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าในส่วนของมือถือนะครับ สามารถที่จะใช้บริการของ UgPhone ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อย่างแรกนะครับสำหรับในส่วนของเกมนี้นะฮะก็เบื้องต้นเนี่ยมันจะต้องทำ quest และซึ่ง quest ต่างๆนะครับที่เราจะต้องทำเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเดินนะครับหรือว่าทำการโจมตี monster ในระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหากเพื่อนๆมีแอปพลิเคชันจำลองคลาวด์มือถือนะครับ ผมคิดว่ามันสะดวกมากกว่านั่นเองนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะผมจะสอนโหลดก่อนนะครับสำหรับในส่วนของ UgPhone นะครับสำหรับในส่วนของ UgPhone นะครับช่วงนี้นะมันจะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับลดราคาสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับมันสามารถที่จะกดซื้อตรงนี้ได้นะครับ และในการซื้อนะครับมันจะลดราคาอัตโนมัติเลย ซึ่งเราสามารถเลือกได้ UVIP ข้างบนนะครับหรือว่า GVIP หรือจะดีขึ้นมาหน่อยจะเป็น KVIP แล้วก็ MVIP นะครับแล้วอันสุดท้ายจะเป็น SVIP เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเลือกอะไรให้คุ้มนะครับผมแนะนำเลยเป็น GVIP เป็นระดับเบื้องต้นนั่นเองนะครับซึ่ง GVIP เนี่ยนะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ดอลนะครับในในระยะเวลา หนึ่ง วันลดราคาไปแล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นแบบระยะยาวนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นั่นก็คือในส่วนของ สามสิบ วันนะครับในราคา เจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่าถูกมากๆ และตอนนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ทำการดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดไปลิงก์ด้านล่างนะเพื่อได้รับในส่วนของเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรฟรีๆซึ่งเพชรเอามาทำอะไรนะครับอ่ามาดูกัน นี่เลยนะครับเห็นไหมผมมีเพชรอยู่ ห้าพันสี่ร้อยเก้า นะครับซึ่งเพชรตรงนี้นะครับสามารถเอามาแลกในส่วนของระยะเวลาหน้าจอต่างๆ ที่เราทำการซื้อไปด้วยนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับสำหรับหน้าจอของผมมีอย่างไรบ้าง หน้าจอผมนะครับมีทั้งหมด สาม หน้าจอด้วยกันเพื่อนๆจะเห็นได้นะฮะอันนี้ก็คือสามารถเอามาเติมเพิ่มระยะเวลาได้นะครับเห็นไหมระยะเวลาหน้าจอผมอยู่ที่ สามสิบแปด day นะครับสิบหก ชั่วโมง ห้า นาทีนะครับประมาณนี้อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันในส่วนของ UgPhone กันสักหน่อยนะครับไปดูกันโอเคนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าจอของ UgPhone นะครับอันนี้คือเล่นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับและสามารถที่จะบังคับผ่านมือถือได้ด้วย เพราะฉะนั้น UgPhone นะครับจะสะดวกมากๆในกรณีที่เรานะครับทำการไปต่างจังหวัดนะครับหรือว่าออกไปข้างนอกโดยที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับสามารถบังคับผ่านโทรศัพท์มือถือได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกทำการลงเกมผ่านหน้าจอที่เราซื้อมาได้อ่ะอย่างเช่นหน้าจอที่สองนะครับของผมเนี่ยมี LORDNINE อยู่แล้วเห็นไหมก็สามารถที่จะทำการเล่นได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ สามารถบังคับผ่านแอปพลิเคชันจำลองคลาวด์มือถือ UgPhone ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือนั่นเองนะครับจะได้ไม่ต้องทำให้มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องร้อนนะครับมันจะเล่นผ่านคลาวด์จำลองนะครับโดยไม่ได้รันผ่านมือถือหรือว่าโปรแกรมอื่นนั่นเองนะครับ อ่ะกด skip ไปเลยเห็นไหมครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการเล่นในส่วนของ LORDNINE Infinite Classic ได้แล้วนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดเริ่มเกมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ โปรแกรม UgPhone นั่นเองนะครับมาดูกันว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหนสำหรับในส่วนของเกมนี้นั่นเองนะครับอ่านี่คือตัวละครของผมเมื่อกี้นะเมื่อกี้คือเราเปิดคลิปมาในส่วนของคอมพิวเตอร์นะอันนี้เรามาเล่นผ่าน UgPhone กันบ้างนะครับจะมี quest จะมีนู่นนี่นั่นให้เรานะครับก็ สามารถที่จะทำตามตรงนี้ได้เลยโอเคนะครับก็ตามนี้เลยเห็นไหมก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไหนที่แบบว่าเช่ามาแล้วนะครับก็สามารถที่จะเปิดบอทโจมตี monster เพื่อเก็บสะสมนะครับในส่วนของการโจมตี monster ได้นั่นเองนะครับมันจะมีในส่วนของ ความรู้อยู่นะครับซึ่งเนี่ยเราสามารถเก็บตรงนี้ได้นะครับเมื่อเราตี monster เยอะขึ้นนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของพวกเนี่ยลดปริมาณ damage ของ monster หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและรวมไปถึงในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับคะแนนบรรลุพื้นที่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับระหว่างข้อแตกต่างนะครับว่าทำไมผมถึงแนะนำเป็น จี วี ไอ พี ใช่ไหมครับ ยู วี ไอ พี นะเพื่อนๆคงเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของ core นะครับอยู่ที่สาม Android เวอร์ชันสิบ และก็ RAM อยู่ที่สามกิกนะครับแล้วก็ ROM นะครับอยู่ที่สาม สามสิบกิกนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนนะครับมาดูที่ จี วี ไอ พี นะครับ core จะอยู่ที่สี่ core Android อยู่สิบเหมือนกัน RAM นะครับจะเป็นสี่กิกแล้วก็ ROM นะครับจะอยู่ที่หกสิบสี่กิกซึ่งมันจะดีกว่าและเราสามารถเลือกในส่วนของระบบได้นะจะเป็นระบบ Android สิบ Android สิบสอง และก็ Android สิบสาม และก็ตรงนี้นะครับเลือกแพ็กเกจนะครับจะมีสิงคโปร์ฮ่องกงอินโดนีเซีย Japan นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมแนะนำเป็นสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงนะครับในกรณีที่มันเต็มนะครับทั้งสองอันนี้ก็สามารถที่จะเล่นเป็นอินโดนีเซียแต่ว่าแต่ผมคิดว่ามันไม่เต็มครับเอาแค่สิงคโปร์กับฮ่องกงก็พอแล้วนะครับ ยู วี ไอ พี นะครับผมคิดว่าสเปคมันค่อนข้างน้อยไปหน่อยเพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นไปที่ จี วี ไอ พี ดีกว่าก็ในส่วนของการโหลดเกม LORDNINE นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้ามาใน Google Play นะครับและก็มาทำการติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งมันติดตั้งง่ายมากๆนะครับและล็อกอินง่ายมากๆสำหรับในส่วนของเวอร์ชัน mobile นั่นเองนะครับก็ตรงนี้นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็มาเล่นได้เลยนั่นเองนะครับ เอ พี เค ตอนนี้ล่าสุดน่าจะยังทำไม่ได้นะก็โหลดผ่าน Google Play ดีกว่านะครับโดยตรงจากโตเลยนั่นเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของโปรแกรมจำลองคลาวด์มือถือนะครับก็บอกได้เลยว่าดีมากๆนะถ้าเกิดเล่นที่บ้านนะครับก็สามารถเล่นในคอมก่อนก็ได้นะครับหรือว่าแบบเล่นหลายเกมก็สามารถไปเปิดรันที่ UgPhone ได้นะครับหรือในกรณีที่ออกไปข้างนอกนะครับไปต่างจังหวัดไปแคมปิ้งนะครับก็สามารถบังคับเกมผ่าน UgPhone โดยไม่ต้องรันอยู่ในมือถือให้มือถือร้อนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของเกม LORDNINE กับช่อง NutserX และถ้าเกิดผมมีโปรโมชั่นลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการเช่า UgPhone นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกแล้วกันนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UgPhone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UgPhone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UgPhone นั่นเองนะครับ เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stera Go Plus